ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเราอีกเช่นเคยนะครับ รายการครูหมวกแดงปันยิ้มนะครับ วันนี้ก็อยู่กับชุดสันติสุขที่ สี่ศูนย์ห้า และชุดทักษิณสัมพันธ์ที่ สี่สี่หนึ่ง นะครับ ร่วมกับกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ สอง นะครับ วันนี้เราก็มีกิจกรรมในการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับทางศูนย์การ ศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาส หน่วยบริการบาเจาะนั่นเองนะครับ กิจกรรมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
ในนามตัวแทนของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาส หน่วยบริการอำเภอบาเจาะบาเระเหนือ ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ ช่วยเหลือสนับสนุนนักเรียนพิการของหน่วยบริการอำเภอบาเจาะบาเระเหนือ ก็ก็อยากให้มีกิจกรรมดีๆนี้เข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ที่มาเยี่ยมน้องค่ะ ได้มอบ ขนมให้แล้วก็ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ก็วันนี้ก็เลือกลงพื้นที่มาดูเด็กบุคคลที่มีความพิการในด้านร่างกายการเคลื่อนไหวแล้วก็สุขภาพนะครับ เด็กหญิงโซฟูซิยะกาจิแลนะครับก็ อยู่กับเรามาพอสมควรตั้งแต่แรกเริ่มในการที่พบความพิการนะครับก็ปัญหาของครอบครัวเช่นเศรษฐกิจของครอบครัวมีรายได้ที่ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน ในลักษณะนี้ก็เลยเลือกที่จะมาสนับสนุนบ้านนี้เป็นบ้านแรกๆก่อนครับ
ครับสำหรับรายการครูหมวกแดงปันยิ้มในวันนี้นะครับ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับสำหรับกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับ ที่ทางชุดและทางหน่วยงานในพื้นที่นะครับ ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับและลาไปก่อนครับ